ต่อไปตัวแทนฆราวาสจะนำพวกเรากล่าวคำถวายสังฆทานและปัจจัยอันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐินค่ะ
ขอเชิญทุกท่านในที่นี้นะครับร่วมกล่าว เดี๋ยวทางผมจะกล่าวนำและขอให้ทุกท่านได้กล่าวตามนะครับ คำกล่าวถวายสังฆทานและเงินทองอันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐิน ขอกราบนมัสการ
ขอกราบนมัสการ
เพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์
เพื่อการรับทราบแห่งสงฆ์
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ผู้มีศรัทธา
ผู้มีศรัทธา
อันหยั่งลงมั่น
อันหยั่งลงมั่น
ในพระพุทธ
ในพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
จะขอตั้งจิต
จะขอตั้งจิต
ในจาคะสัมปทา
ในจาคะสัมปทา
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
อันเป็นมลทิน
อันเป็นมลทิน
อยู่ครองเรือน
อยู่ครองเรือน
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีฝ่ามืออันชุ่ม
มีฝ่ามืออันชุ่ม
ยินดีในการสละ
ยินดีในการสละ
เป็นผู้คู่ควรแก่การขอ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
ยินดีในการจำแนกทาน
ยินดีในการจำแนกทาน
มีความประสงค์
มีความประสงค์
ที่จะถวาย
ที่จะถวาย
สังฆทานและเงินทอง
สังฆทานและเงินทอง
อันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐิน
อันเนื่องด้วยเหตุแห่งกฐิน
แด่พระภิกขุสงฆ์
แด่พระภิกขุสงฆ์
แต่ด้วยเงินทอง
แต่ด้วยเงินทอง
อันเป็นของไม่สมควร
อันเป็นของไม่สมควร
แก่ภิกขุ
แก่ภิกขุ
ในการที่จะรับ
ในการที่จะรับ
หรือให้รับ
หรือให้รับ
หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้
หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จึงขอมอบเงินทองนี้
จึงขอมอบเงินทองนี้
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ไว้แก่ไวยาวัจกร
ผู้กระทำกิจธุระแทนสงฆ์
ผู้กระทำกิจธุระแทนสงฆ์
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ซึ่งเป็นตัวแทนของพวกเรา
ในการที่จะดูแลรักษา
ในการที่จะดูแลรักษา
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
เงินทองนี้ให้ปลอดภัย
และยังประโยชน์ ในเงินทองนั้น
ในเงินทองนั้น
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
ให้แปรเปลี่ยนเป็นไป
เพื่อปัจจัยสี่
เพื่อปัจจัยสี่
อันมีจีวร
อันมีจีวร
บิณฑบาต
บิณฑบาต
เสนาสนะ
เสนาสนะ
เภสัช
เภสัช
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
และสิ่งจำเป็นอันสมควร
แก่สมณบริโภค
แก่สมณบริโภค
ตามธรรมวินัย
ตามธรรมวินัย
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของภิกขุและคณะสงฆ์
ของภิกขุและคณะสงฆ์
เพื่อยังความผาสุก
เพื่อยังความผาสุก
ความดำรงอยู่ได้
ความดำรงอยู่ได้
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ของชีวิตแห่งสงฆ์
ในเขตสีมา
ในเขตสีมา
อารามแห่งนี้
อารามแห่งนี้
ทั้งเพื่อยังความเจริญ
ทั้งเพื่อยังความเจริญ
ความงอกงามไพบูลย์
ความงอกงามไพบูลย์
และความมั่นคงถาวร
และความมั่นคงถาวร
ของพุทธศาสนาสืบไป
ของพุทธศาสนาสืบไป
สาธุ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านร่วมกันกล่าวคำถวายผ้ากฐิน เดี๋ยวทางผมจะกล่าวนำและขอให้ทุกท่านได้กล่าวตามนะครับ คำกล่าวถวายผ้ากฐิน พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ขอแสดงความนอบน้อม
ขอแสดงความนอบน้อม
สักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่พระผู้มีพระภาค
แด่พระผู้มีพระภาค
อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
อาศัยศรัทธา
อาศัยศรัทธา
ในพระผู้มีพระภาค
ในพระผู้มีพระภาค
เพียงตั้งตั้งอยู่ในศีล
เพียงตั้งอยู่ในศีล
และสั่งสมสุตตะ
และสั่งสมสุตตะ
จึงประกอบพร้อมด้วย
จึงประกอบพร้อมด้วย
ความเลื่อมใส
ความเลื่อมใส
อย่างไม่หวั่นไหว
อย่างไม่หวั่นไหว
ในพระพุทธ
ในพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
จนถึงบัดนี้
จนถึงบัดนี้
ได้มาถึง
ได้มาถึง
กสิณกาลทาน
กฐินกาลทาน
อันเป็นฤดู
อันเป็นฤดู
ถวายจีวร
ถวายจีวร
และทำจีวร
และทำจีวร
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
แด่พระภิกขุสงฆ์
แด่พระภิกขุสงฆ์
ที่จำพรรษาการ
ที่จำพรรษาการ
ท่วนไตรมาส
ถ้วนไตรมาส
ณเขตสีมา
ณเขตสีมา
วัดนาป่าพง
วัดนาป่าพง
ขอพระภิกขุสงฆ์
ขอพระภิกขุสงฆ์
ได้โปรดรับมอบ
ได้โปรดรับมอบ
ผ้ากฐินทั้งหมดนี้
ผ้ากฐินทั้งหมดนี้
อันเป็นทานบริสุทธิ์
อันเป็นทานบริสุทธิ์
จากพวกเราทั้งหลาย
จากพวกเราทั้งหลาย
เพื่อนำไปตัด
เพื่อนำไปตัด
เย็บ
เย็บ
ย้อม
ย้อม
และกรานกฐิน
และกรานกฐิน
เพื่อเกิดสังฆสามัคคี
เพื่อเกิดสังฆสามัคคี
และความผาสุกแห่งสงฆ์
และความผาสุกแห่งสงฆ์
ตามธรรมวินัย
ตามธรรมวินัย
ที่พระศาสดาบัญญัติไว้
ที่พระศาสดาบัญญัติไว้
ด้วยเหตุปัจจัย
ด้วยเหตุปัจจัย
ดังกล่าวมาแล้วนี้
ดังกล่าวมาแล้วนี้
ผลใหญ่อันจะมีขึ้น
ผลใหญ่อันจะมีขึ้น
ตามเหตุตามปัจจัย
ตามเหตุตามปัจจัย
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
แก่พวกเราทั้งหลาย
แก่พวกเราทั้งหลาย
คือโภคทรัพย์
คือโภคทรัพย์
จงเกิดขึ้นโดยชอบธรรม
จงเกิดขึ้นโดยชอบธรรม
ยศจงเฟื่องฟู
ยศจงเฟื่องฟู
แก่พวกเราทั้งหลาย
แก่พวกเราทั้งหลาย
พร้อมด้วยญาติ
พร้อมด้วยญาติ
และมิตรสหาย
และมิตรสหาย
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จงเป็นอยู่นาน
จงเป็นอยู่นาน
รักษาชีวิตให้ยั่งยืน
รักษาชีวิตให้ยั่งยืน
เมื่อตายแล้ว
เมื่อตายแล้ว
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์
จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์
และได้อานิสงส์ใหญ่
และได้อานิสงส์ใหญ่
คือได้ความเป็นโสดาบัน
คือได้ความเป็นโสดาบัน
และบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
และบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ
ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญ
ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ผ้าทั้งหลายเหล่านี้ เกิดขึ้นแล้วแก่สงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในเขตสีมาวัดนาป่าพง ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์เพื่อจัดแบ่งผ้าที่ได้รับมา จากคหบดีผู้มีจิตศรัทธา แสดงเจตนาถวายผ้ากฐิน ที่ได้พร้อมเพรียงกันนำมาถวายนั้น มอบให้แก่ภิกขุ ผู้มีจีวรเก่าคร่ำคร่า และเป็นผู้มีศีลอันเป็นที่รักของเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกัน เพื่อยังผ้านี้ให้สำเร็จประโยชน์ ในการที่จะตัด เย็บ ย้อม เป็นจีวรในกาลต่อไป หากคณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควร มอบผ้าเหล่านี้ให้แก่ภิกขุใด ขอจงยินยอมอนุญาตแก่ภิกขุรูปนั้น
ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า คณะสงฆ์ได้พิจารณาแล้ว เห็นสมควรว่า ภิกขุสราวุธ สุภวุฑโฒ เป็นผู้เหมาะสมที่จะได้รับมอบผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้ การให้ผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้ แก่ภิกขุสราวุธ สุภวุฑโฒ ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ผ้ากฐินทั้งหลายเหล่านี้ สงฆ์ให้แล้วแก่ภิกขุสราวุธ สุภวุฑโฒ เพื่อตัด เย็บ ย้อม เป็นจีวร ชอบแก่สงฆ์ เพราะเหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้
สังฆกรรมในการอุปโลกน์กฐินได้สำเร็จแล้วโดยธรรม ขอคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาขึ้นพร้อมกันเทอญ
สา
สาธุ
ธุ
ต่อไปเป็นการถวายผ้ากฐินให้แก่ภิกขุผู้ได้รับการพิจารณาจากคณะสงฆ์ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทอดผ้าค่ะ ภิกขุผู้ได้รับการพิจารณาจากคณะสงฆ์ให้รับผ้ากฐินในปีนี้คือ ภิกขุสราวุธ สุภวุฒโธ ตัวแทนฆราวาสกำลังนำผ้าไปให้ถึงประธานสงฆ์และภิกขุผู้ได้รับผ้ากฐินค่ะ ขณะนี้ผ้ากำลังจะถึงมือภิกขุผู้ได้รับผ้ากฐินแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านณที่นี้รวมถึงผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้าน ทั่วประเทศ ทั่วโลกที่ได้แสดงเจตนาถวายผ้ากฐิน แต่ไม่สามารถมาที่กูตาคลศาลาวัดนาป่าพงได้ เตรียมตัว ตั้งจิต น้อมถวายผ้ากฐินพร้อมกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ ลุงให้จ๋าได้จับด้วยลุง ลุงอุ้มตัวไม่เป็นไร เอาตัวอ่ะ ทุกท่านพร้อมนะคะ ถวายผ้าพร้อมกันค่ะ ก็เป็นอันว่าผ้ากฐินที่ทุกท่านพร้อมใจกันนำมาถวาย ก็ได้สำเร็จประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสาธุพร้อมกันสามครั้งค่ะ สาธุ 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 ขณะนี้กำลังนำผ้าพับเก็บเข้าที่นะคะ
เรียนเชิญ ตัวแทนคณะศิษย์ นำผ้าถวายพระอาจารย์
นะเดี๋ยวก็จะมอบผ้าที่พวกเรา ได้ ถวายมาทั้งหมดนี้นะ ให้กับคณะสงฆ์โดยให้ภิกขุมามาเป็น ผู้แทนคณะสงฆ์รับมอบไป ต่อไปก็เดี๋ยวคณะสงฆ์จะอนุโมทนา กับพวกเราทุกคน อายุโทปะละโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยัตถายัตถุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวัฏัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุปุเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทเทอปติวานาจิตโตยถะทินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ
พวกเรา กราบพระพร้อมๆกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
นะก็เดี๋ยว คณะสงฆ์จะกราบลาพระเจ้าแล้วก็ แยกย้ายไปตัดเย็บย้อมนะ กราบ นิมนต์เลยครับ